คือ รัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ย
อ่า
เขาเป็นวิศวกรนะ เขามาสู้กับแพทย์ในเรื่องแพทย์นะ
เพราะฉะนั้นเขาเขาไม่ลงไปในในเรื่องเทคนิคของแพทย์อยู่แล้ว
ถ้าถ้าเขาไปสู้ในเรื่องวิศวกรด้วยกันเขาอาจจะสู้ได้นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเนี่ยนะครับการความเห็นแย้งเนี่ยวีโต้ประเด็นไหนบ้าง
อืม
ต้องไม่ลืมว่าทุกคนที่อยู่ในแพทยสภาหรือคณะอนุก็ตาม ระดับอาจารย์หมอทั้งนั้นนะ
อืม
และพยานหลักฐานเนี่ยเขาให้ความเมตตาธรรมถึงที่สุดแล้วเพราะไอ้คนที่เขาถูกลงเนี่ยเป็นระดับลูกศิษย์เขาทั้งนั้น
ครับ อืม
นะครับความเป็นจริงเนี่ยนะครับน่าจะถูกเพิกถอนกันเสียด้วยซ้ำนะใบอนุญาต
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าแย้งเป็นประเด็นพอถูกหักล้างเนี่ย นะครับทีนี้ประเด็นที่หนึ่ง ข้อมูลก็จะเข้ามาหักล้างประเด็นไหนประเด็นสอง
จะเริ่มลงรายละเอียดกันละ
ลงรายละเอียด
อืม
แล้วถามว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย ใครได้รับผล นะครับเพราะฉะนั้นทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย ก็ควรที่จะไปบอกกับคนที่พึงจะได้รับผลสูงสุด
อืม
ที่ไม่ใช่สองหมอเนี่ยสองหมอนี่ก็จะหนักกว่าเดิม
ครับ
และคนอื่นก็จะหนักกว่าเดิม
อืม
ถ้าท่าน ไม่เซ็นกลับไป
อืม
อย่างที่พี่บอกอะว่าบางทีมันไม่จำเป็นต้องเปิดศึกใหม่หรอก
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วคดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแพทยสภาหรือท่านสมศักดิ์หรอกมันจะเกี่ยวกับสุดท้ายไว้นะคุณทักษิณจะเข้าคุกหรือไม่เข้าคุก
อืม
นี่คือโจทย์ใหญ่นะ
อืม
ทุกอย่างที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยทุกคนในประเทศไทยมีคำถามเดียวกันเลยว่าแล้วตกลงคุณทักษิณต้องกลับไปเข้าคุกไหม
อืม
ถ้าทนายดีถ้าเถียงเหมือนกับพี่เถียงนะ
อืม
มันก็มีเหตุผลเลยที่กลับไปเข้าคุก
อืม
นอกจากถ้าวันนั้นมีใครซนขึ้นมา แล้วก็ดุลพินิจอยากให้คุณทักษิณกลับเข้าคุก
อืม
แต่ถ้าเรามองกฎหมายขาวดำก่อนเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมอย่างที่พี่บอกอะถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือเป็นนักการเมืองที่เขาเถียงเป็นนะเขาบอกว่าแล้วแล้วผมผิดตรงไหน
อืม
คุณทักษิณเป็นอะไรตอนที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ผู้เป็นนักโทษและผู้ป่วย
ผู้ป่วย อ่าเป็นนักโทษและผู้ป่วยอ่า
ใช่ จบ งั้นในฐานะที่เป็นนักโทษและผู้ป่วยเนี่ยอยู่ดีจะให้ผมขัดขัดแย้งกับหมอเหรอ
ก็หมอสั่งและหมอวินิจฉัยแบบนี้ผมก็ทำตามหมอ
อันอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างคุณทักษิณนะผมพยายามบอกว่านี่คือทางออก
อ่าอ่าอ่าผมเข้าใจ ทำให้เราเห็นและเข้าใจได้ว่าทิศทางมันจะไปยังไง
เออ เออโดยที่จริงๆแล้วบอกไปคำผมที่ดวงจันทร์ผมก็ต้องไป
อืม
นะแต่ไปคำแต่อย่างที่พี่พี่ผมไม่เถียงที่พี่ตู่พูดนะ เรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่อง
อืม
ถ้ามันทำกันตั้งแต่แต่ แต่พี่กลัวที่สุดเนี่ย ผมเมื่อกี้ถามพี่ตู่ว่าอยู่กับท่านมานานเนี่ย
อืม
นะท่านเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะนะ
ครับ
แต่แปลกเนี่ยไม่อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ตัวเองเลย
ครับ
กี่กี่เรื่องแล้วพี่ที่ที่ยิงตัวเองตรงตรงแม่นิ้วแม่โป้งเนี่ย
อ่าอ่าคือ
คือ คือมันมันเรียกมันมันเป็นความกระทันหัน
อืม
ในแต่ละเรื่องที่มันเกิดคือเนื่องจากว่า ในการยื่นถวายฎีกาขออภัยโทษเนี่ยไม่เคยมีใครขอให้เหลือหนึ่งปีนะ เขาจะขอเกลี้ยงศูนย์ปีทั้งนั้น
อืม เอาอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเมื่อมาลงมาหนึ่งปีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจึงจัดจัดการกันอย่างไม่เป็นระบบเห็นไหมการให้การที่ขัดกันระหว่างทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจในจุดสตาร์ทเบื้องต้นเนี่ย นะครับมันรวนกันหมด
อืม
เพราะนี่ครับเป็นสิ่งที่รับมือใหม่ไง คือถ้าหมายความว่าเนี่ยนะครับถ้าการยื่นอภัยโทษแล้วลงมาเนี่ยศูนย์ปีเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่เกิดแต่พอหนึ่งปีเนี่ยมัน
ไม่เกิดใช่
มันเลยยักเยอะยักยัน
เป็นการเตรียมการ เตรียมการกระทันหันเนี่ย
อ่า
นะครับมันจึงลักลั่นในจุดสตาร์ท
อ่า
คือติดกระดุมเม็ดแรกพอมันผิดแล้วมันลาม
ครับ
อ่าจริง